สวัสดีครับ ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ผมมาทำคลิปสั้นๆ รีวิวแนะนำเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีการส่งมาขาย แล้วก็เป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มเหรียญด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับผมบันทึกคลิปวันที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้มีเหรียญส่งมาขาย 2 เหรียญนะครับ อันนี้ส่งมาขายวันนี้นะครับ แล้วก็ มีซื้อมาจากกลุ่มซื้อขาย 1 เหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อวาน มีส่งมาขายด้วยนะครับ ดูเหรียญเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานมีส่งเหรียญ5 บาทปี 46 มา 1 เหรียญนะครับ จากกรุงเทพ อันนี้ก็ส่งมาแล้วก็ผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอธิบายสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญ5 บาทที่ผมรับซื้อปี 40 แล้วก็ปี 46 นะครับ แต่ปีที่พบเจอบ่อยแล้วก็ ขายได้จริงๆนะครับ ก็ ปี 46 นะครับ อันนี้คือพูดถึงเหรียญที่เจอบ่อย มีโอกาสเจอได้ แทบทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตให้ดีๆนะครับ 2546 นะครับ เหรียญ5 บาท 2546 ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200 บาทนะครับ2546 นะครับ อันนี้แนะนำเหรียญแรกนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ อันนี้แนะนำเป็นเหรียญที่ระลึกแล้วกันนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคา 20 บาท เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ย้ำนะครับว่าเหรียญ 20 บาท ผมไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ รับซื้อแค่บางรุ่นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 20 บาท รัฐบาลไทยนะครับ เหรียญ 23 รอบนะครับ ถ้าใครมีเหรียญด้านก้อยแบบนี้นะครับ 20 บาท แล้วด้านหัวแบบนี้รับซื้อนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 300 นะครับ เริ่มต้นนะครับ 300 400 500 นะครับ ช่วงนี้รับซื้อไม่เกิน 500 นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ไปเร็วๆนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2529 เหรียญนี้ หาค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเป็นปี 29 แล้วก็เป็นบล็อก ช่อฟ้ายาวนะครับ เหรียญ1 บาทปี 29 มี 2 บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกช่อฟ้าสั้น แล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับ สังเกตที่ ช่อฟ้าตรงนี้นะครับ เอาจุดแรกเลยนะครับ จุดแรกดูที่ปีพศก่อนนะครับ ถ้าเป็นปี 29 แบบปกติซื้อเริ่มต้นที่ 100 บาท แต่ถ้าเป็นปี 29 แล้วช่อฟ้ายาวเหมือนเหรียญนี้ ซื้อเริ่มต้นที่ 400 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ เหรียญสุดท้ายที่จะรีวิวในคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ปีพศนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 จนถึง 1,000 บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,000 ดูแค่ปีพศขายได้เลย 2531นะครับ10 บาทปี 31 สภาพผ่านการใช้งาน 500 จนถึง 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ นะโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับเนื้อนะครับทำคลิปอธิบายแล้วก็แนะนำแบบเนื้อไม่มีน้ำนะครับส่วนใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการที่จะขายนะครับถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งมาให้ผมดูนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้เผยแพร่2ช่องทางนะครับใครที่ติดตามรับชมทางเพจ Facebook ก็ถ่ายรูปเหรียญชัดๆลงไว้ใต้คลิปลงไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารับชมทางเพจ Facebook นะครับ ถ่ายรูปชัดๆลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ติดตามรับชมทางแพลตฟอร์มอื่นนะครับแอปสีแดงแอปสีดำนะครับส่งรูปมาทาง LINE นะครับผมขึ้น LINE ID ไว้ให้นะครับอันนี้คือช่องทางการติดต่อชัดเจนนะครับซื้อแบบไหนอธิบายชัดเจนช่องทางการติดต่อก็มีให้นะครับทำความเข้าใจในคลิปแล้วก็ลองไปค้นหาดูนะครับถ้ามีรูปมีเหรียญส่งรูปมาดูนะครับ